นานๆทีจะออกจากบ้าน เดี๋ยวลองถามในแชทกลุ่มดีกว่า เผื่อมีใครอยากได้อะไรเพิ่ม
ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีมาซื้อของ มีใครจะฝากซื้ออะไรไหม เดี๋ยวจะกลับแล้ว ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีมาซื้อของ มีใครจะฝากซื้ออะไรไหม เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ฝากซื้อน้ำมันหน่อยลูก น้ำมันจะหมดแล้ว
ฝากซื้อน้ำมากินหน่อยสิ
อย่าลืมซื้อช็อกโกแลตมาฝากหนูนะ อย่าลืมซื้อช็อกโกแลตมาฝากหนูนะ
โอเค เดี๋ยวซื้อเข้าไปให้
ดีนะที่พูดในกลุ่มบัสก่อนกลับ ไม่งั้นถึงบ้านคงต้องออกมาอีกรอบแน่ๆ ได้ของมาครบแล้ว กว่าจะถึงบ้านทำเอาเมื่อยแขนไปหมด
โบ ซื้อทิชชู่มาหรือเปล่า ทิชชู่หมด พี่เพิ่งเห็นแชท
ที่โบเล่นเมื่อกี้จะเป็นแอปบัสนะคะ เป็นแอปส่งข้อความเสียงอัตโนมัติ
นอกจากจะคุยสะดวกแล้ว เขายังมีฟีเจอร์อื่นๆ ให้เล่นอีกเพียบ อย่าง Voice Filter ที่จะช่วยเปลี่ยนเสียงเราให้ตลกหรือจริงจังก็สามารถเลือกเล่นได้เลย
ทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยัง
ทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยัง
และอีกฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ เลยก็คือแอปแปลภาษานั่นเอง คุยกับคนต่างชาติไม่ต้องกลัวว่าจะคุยไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้หิวมาก อยากกินเนื้อย่างจัง
I'm very hungry right now. I want to eat grilled meat.
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์
อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆ นะ